A really big fucking hole coming right up.
ไม่มีหุบเหวไหนกว้างเกินไป ไม่มีกำแพงไหนหนาเกินจะพัง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งผมให้พาคุณกลับบ้านได้หรอก โอ้โหแหมหล่อ พูดได้คำเดียวเลยว่าหล่อสุดแล้วค่ะ เพราะว่าเขาคือโอเปอเรเตอร์ที่จะช่วยเหลือคุณได้ในทุกสถานการณ์ครับ และค่าตอบแทนก็แค่ คุณยอมยิ้มเซลฟี่คู่กับเขาสัก 4-5 รูปก็พอครับ ขอเชิญพบกับเอสแห่ง Nighthaven ได้เลยครับ เอสหรือก็คือฮอวันเฮิร์กลันแหมออกเสียงยากซะเหลือเกินนะครับ เกิดในหมู่บ้านที่เงียบสงบ แต่ว่ามีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งในนอร์เวย์นะครับ ว่ากันว่าชีวิตในวัยเด็กของเอสนะครับ มักจะรายล้อมไปด้วยคำชมนะครับ โอ้ยหนูเก่งจังเลยลูก หนูน่ารักมากอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับ บวกกับตอนเด็กๆเนี่ยพี่แกก็ไม่ค่อยต้องประชันขันแข่งกับใครเท่าไหร่นะครับ ก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่ความมั่นใจในตัวเองของเอสเนี่ยสูงจนไปทักทายยอดเขาเอเวอเรสต์ได้เลยครับ เอสเนี่ยมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนะครับว่าอย่างฉันเนี่ยมันจะต้องเป็นหมอที่ดูแลเด็กได้อย่างแน่นอนเลย แต่ว่าพอไปโรงเรียนในโรงเรียนแพทย์แล้วเนี่ยเขาก็พบว่าหัวของเขามันไม่รับทฤษฎีอะไรเอาซะเลยครับ คือคนอยู่ไม่สุขแบบเขาเนี่ยจะให้มานั่งท่องตำราแพทย์นานๆเนี่ยมันยาก เอสก็เลยลองเปลี่ยนสายดูครับ เอาอะไรที่มันเน้นไปทางปฏิบัติ คือไปสายกู้ชีพเลยดีกว่า คราวนี้แหละเอสต้องฝึกฝนออก action รวดเร็วแล้วก็ทันใจคนอย่างเขาเป็นที่สุดเลยแหละครับ หลังจากถึงวัยสมควรแล้วนะครับ เขาก็ได้ไปเข้าร่วมกองกำลังของนอร์เวย์ครับ แล้วก็ไปฝึกพวกทักษะขั้นพื้นฐานทางการทหารครับ จากนั้นก็ไปเข้าร่วมกับหน่วยพิทักษ์ดินแดน Norwegian Home Guard ครับ ซึ่งหน้าที่หลักๆก็คือปกป้องพลเมืองคนในประเทศนอร์เวย์นั่นเองครับ และเขาก็ทำผลงานได้ดี จนได้ไปเข้าร่วมกับหน่วยคอมมานโดปฏิบัติการพิเศษของนอร์เวย์ครับ ฝีมือในการกู้ภัยช่วยชีวิตของเขาเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมาก จนกลายเป็นฮีโร่เลยก็ว่าได้ครับ กระทั่งมีปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยของเอสกับทีม Nighthaven ที่โซมาเลียครับ ความเก่งกาจของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาสามารถช่วยคนคนหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาไปตลอดกาลครับ คนคนนั้นก็คือกาลีนั่นเองครับ และข้อเสนอนั้นก็คือการชวนเอสมาร่วมกับรังนกฮูกนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากงานภาคสนามทั่วไปแล้วเนี่ยเอสก็ถือเป็นมันสมองคนหนึ่งนะครับในการช่วยสร้างหน่วยวิจัยและพัฒนาของ Nighthaven อีกด้วย พอรังนกฮูกไปร่วมหอกับทีมสายรุ้งชั่วคราวครับเอสก็ต้องตามไปด้วยครับ และเขาก็ไปมีบทบาทในการแข่งขัน Six Invitational ตอนปี 2021 โดยเขาได้ไปอยู่ร่วมทีมกับลุงกะปิเต่าครับ และก็รวมถึงปี 2022 ด้วยนะครับ ก่อนที่ Nighthaven จะเตียงหักจากทีมสายรุ้งนั่นแหละครับ มาว่ากันถึงบุคลิกลักษณะนิสัยแบบเจาะลึกของเอสกันบ้างนะครับเอสเนี่ยเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ผ่านการประเมินจากยอดฝีมือถึง 2 คนนะครับ นั่นก็คือแฮร์รี่ซึ่งเป็นคนทำหน้าที่สกรีนคนก่อนเข้าทีมสายรุ้งอยู่แล้วนะครับ และก็ตัวแม่กาลีนั่นเองครับ เริ่มจากมุมมองของแฮร์รี่ก่อนเลยนะครับ คือแกบอกว่าดูแวบแรกแล้วเนี่ยเอสไม่น่าจะเป็นคนไปทำงานแนวหน้าตอนเกิดหายนะภัยเลยนะ เขาดูเป็นคนหยิ่งผยองหุนหันพลันแล่น สนใจแต่ตัวเองครับ แต่แฮร์รี่ก็บอกว่าไอ้ภาพลักษณ์ภายนอกนั้นน่ะ มันก็มาจากความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนั่นแหละครับ ประมาณว่าอยากจะเป็นพลเมืองตัวอย่าง เป็นฮีโร่นะครับ แล้วแฮร์รี่ก็บอกว่าตัวเอสเนี่ยดูมีความหิวกระหายอยู่ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องกู้ภัยหรือว่าช่วยชีวิต แต่อยากให้สาธารณชนมองเขาในแง่บวกด้วยนั่นเองครับ ฟังดู soft ๆนะครับ แต่ถ้าพูดกันภาษาบ้านๆก็คือแฮร์รี่แกจะบอกว่าเอสเนี่ยเป็นคนหิวแสงนั่นแหละครับ ซึ่งแฮร์รี่เนี่ยแกก็วิเคราะห์ต่อไปว่า อาจจะเพราะหมู่บ้านที่เอสเกิดมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ใครๆก็รู้จักกันหมดนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องพัฒนาบุคลิกบางอย่าง ให้สังคมมองเขาในแง่ดี โดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่เชิดชูเขาเป็นฮีโร่ไปจนถึงเป็นความหวังประจำหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำครับ เลยไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าถึงเอสจะเป็นคนชอบท่องโลก และก็ฟาร์มคอนเทนต์ลง IG ขนาดไหน แต่ว่าหัวใจของเขาเนี่ยก็ยังอยู่นอร์เวย์เสมอครับ ส่วนความสัมพันธ์ของเอสกับแม่กาลีนั้น ตัวของแฮร์รี่ก็วิเคราะห์ว่า ตราบใดที่เอสอยู่แก๊งนกฮูกแล้วก็ได้อาบแสงนะครับ เขาก็ยังคงจงรักภักดีกับไนเฮเว่นอยู่ต่อไป แต่มันจะเป็นแบบนั้นไปได้นานแค่ไหน และความต้องการไม่สิ้นสุดของเอสเนี่ยจะส่งผลอะไรในภายหลังหรือเปล่า เสียดายว่าแฮร์รี่เนี่ยไม่สามารถอยู่รอดูคำตอบนั้นได้อีกต่อไปแล้วครับ มาฝั่งนายจ้างตัวจริงกันบ้างก็คือฝั่งแม่กาลีนะครับ ตอนประเมินเอสนางก็มาทางตรงเลยนะครับว่าไอ้นิสัยหาแสงของมันเนี่ยมันน่ารำคาญนะ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าความอีโก้สูงมันเป็นแรงขับเคลื่อนหลักๆของเอสจริงๆครับ การไปลดหรือว่าจะไปทำลายอีโก้ตรงนี้มันไม่น่าจะส่งผลดี แล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยครับ และตรงนี้นะครับเตรียมเอาหมอนมาจิกกันได้เลยนะครับ เพราะว่าแม่กาลีเองเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าตั้งแต่เพาส์เข้ามาที่รังนกฮูกนะครับเอสมันก็ดูจะเปลี่ยนไปนะครับ ฉันไม่เคยเห็นมันทำอะไรที่ตัวมันเองจะไม่ได้ประโยชน์มาก่อนเลยแหมพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็อดเอาภาพนี้ขึ้นมาไม่ได้ครับ หัวใจสลักจิตเพาส์ฮิบนะมันเป็นอดีตไปซะแล้วล่ะครับ เรื่องนี้ยืนยันด้วยบันทึกเสียงของแม่กาลีเองเลยนะครับ แถมนางเนี่ยยังยืนยันเรื่องที่ว่าเพาส์เป็นไบเซ็กชวลด้วย ก็พอจะพูดได้ว่าเอสของเราเนี่ยก็มีลุ้นอยู่นะครับ อ่ะ มาว่ากันถึงอุปกรณ์ลายเซ็นประจำตัวของเอสกันดีกว่านะครับ น้องมีชื่อว่าเซลมาอาควาบริเชอร์ที่โอสะเพื่อนรักของเอสหรือว่าอย่างน้อยเอสก็คงจะคิดแบบนั้นนะครับ เป็นคนออกแบบมาให้ครับ เข้ากับบุคลิกของเขาก็คือชอบอะไรที่มันบึ้มบั้มแต่ก็ต้องรักษาชีวิตคนด้วยครับ เซลมาจึงเป็นอุปกรณ์เจาะกำแพงที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่าพอเราพูดถึงการทำลายกำแพง สิ่งแรกๆในหัวของเราเลยก็น่าจะเป็นพวกค้อนของหนักๆหรือไม่ก็ระเบิด แต่ว่าเซลมาใช้กลไกที่ตรงกันข้ามเลยนะครับ ก็คือการใช้น้ำนั่นเองครับ หลักการทำงานนะครับก็คือ เมื่อเอสปาเซลมาไปติดบนพื้นผิวที่เจาะได้ จากนั้นนะครับมันจะยืดแขนทั้ง 4 ออก แล้วก็ใช้แรงดันไฮดรอลิก ดันน้ำจนกำแพงแตกครับ และก็เปิดช่องว่างมากพอที่จะทำให้ฝ่ายบุกเห็นแนวยิงหรือว่าความเคลื่อนไหวข้างในได้ ยังไม่พอนะครับ ถ้าพื้นที่ที่เซลมาติดมันยังเหลือ มันจะเจาะกำแพงอีกครั้งครับ คราวนี้แม้แต่ตัวคนก็สามารถวิ่งเข้าไปได้เลยทีเดียวครับ IQ คนที่ทำการประเมินอาวุธชิ้นนี้นะครับ จึงรู้สึกว่ามันไม่เหมือนใครจริงๆนะครับ เพราะเป็นการเจาะกำแพงที่มีความเสี่ยงน้อย เหมาะสำหรับภารกิจประเภทกู้ภัยช่วยชีวิตตัวประกันมากๆนะครับ และก็ยังมีความยืดหยุ่นคือใช้ปาไปตรงไหนก็ได้ ทั้งหมดนั่นคือความเป็นเซลมาในแง่ของเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ย แต่ละคนเจอประสบการณ์แบบไหน ลองพิมพ์มาบอกเราใต้คอมเมนต์กันหน่อยนะจ๊ะ เอาละครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับกับโอเปอเรเตอร์ที่ทำตัวเหมือนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อไป คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลอัปเดตของปีที่ 8 ซีซั่นที่ 3 มาแล้วเด้อครับเด้อ ใครเห็นยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ด้วยนะจ๊ะ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอบอกว่าเราเองก็หิวแสงเหมือนกับเอสนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยให้แสงเราหน่อยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เราจะได้เอาไปสังเคราะห์แสงเพื่อทำคอนเทนต์สำหรับชาวไทยต่อไปได้อีก ขอกราบงามๆสำหรับการติดตามแล้วก็พบกันใหม่อีกครั้ง ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ